สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะมาพบกับคุณรตีนะคะ ก็มีข่าวคราวมีสาระมีข้อมูลและประสบการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวและกินไปในต่างแดนมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งเรื่องที่คุณรตีจะเล่าในวันนี้นะคะ เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับการเดินทาง แล้วก็เป็นความประทับใจที่ไม่รู้ลืมเลยนะคะ ซึ่งเวลาก็ผ่านมาเนิ่นนานหลายปีแล้วนะคะ ประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2010 นะคะ ช่วงประมาณเดือนเมษายนค่ะ ซึ่งช่วงนั้นคุณรตีก็ยังรับราชการครูอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ก็ จะเดินทางไปเยี่ยมแฟนนะคะ <laughs> ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้แต่งงานกัน คบกันเป็นแฟนนะคะ พอดีคุณรตีปิดเทอมนะคะ ก็เลยจะเดินทางไปเยี่ยมคุณผู้ชายที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็ ตอนนั้นบินกับสายการบินกาตาร์แอร์เวย์นะคะ ทีนี้ถ้าทุกท่านจำได้นะคะ ในช่วงปี 2010 เนี่ย จะมีภูเขาไฟระเบิดนะคะปะทุขึ้นมาหนักเลยนะคะที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ จนทำให้การจราจรทางอากาศนะคะ หลายประเทศทั่วโลกเกิด ต้องชะงักขึ้น เกิดการติดขัดขึ้นนะคะ ซึ่ง คุณรตีก็ได้พบได้เจอกับเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งตอนแรกวันที่จะเดินทางเราก็ฟังข่าวติดตามข่าวอยู่เหมือนกัน แต่เราก็ไปที่ สนามบินนะคะ คนที่บินไม่ได้เนี่ยเขาก็นอนรอเต็มอยู่ค่ะที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ แต่ว่าเผอิญเราบินของกาตาร์แอร์เวย์แล้วเขาก็ประกาศว่า กรุงเทพแฟรงก์เฟิร์ต เช็คอินได้ นะคะ ซึ่งตอนนั้นเราเข้าใจว่าโอ้ ได้เดินทางแน่นอนคงไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นควันรบกวนทางการจราจรทางอากาศในเส้นทางระหว่างกรุงเทพไปโดฮาแล้วก็โดฮาไปแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็เช็คอินค่ะ ตื่นเต้นและดีใจที่ได้เดินทางโดยไม่ติดขัดนะคะ ทีนี้ก็ เช็คอินแล้วก็บินนะคะ จากกรุงเทพไปโดฮา แต่ทีนี้พอไปถึงโดฮานะคะ ลงจากเครื่องบินเดินเข้าไปในตัวอาคาร ผู้โดยสารเนี่ยอเต็มเลยค่ะ แล้วก็มี พนักงานของสายการบินนะคะ ที่เขาใส่ยูนิฟอร์ม สีแดงใส่อะไรนะของกาตาร์แอร์เวย์นะคะก็ยืนจับเป็นกลุ่มๆนะคะกับผู้โดยสารเขาคงอธิบายหรือทำความเข้าใจอะไรกับผู้โดยสารสักอย่าง เราก็ยังไม่ได้คิดเฉลียวใจแต่พอเดินเข้ามาในตัวอาคารประชิดเข้ามาเรื่อยๆได้ยินเสียงประกาศค่ะ ชัดเจนเลยนะคะ Frankfurt Cancel <laughs> นะคะเขาบอกว่าที่เราจะต่อเครื่องหรือเปลี่ยนเครื่องจากโดฮาไปที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย เที่ยวบินยกเลิก นะคะ ตายแล้วทีนี้เราก็ตกใจนะคะ โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชายจะมารับเราที่สนามบินที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเขาจะทราบไหมว่า เที่ยวบินมันยกเลิกเราบินต่อไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะก็เลย ก็ตกใจก็ไม่รู้แต่เราไม่มีทางเลือกนะคะคือเราต้องอยู่ เสร็จแล้วทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ของสายการบินเขาก็มาพบกับผู้โดยสารจากเครื่องบินลำนี้นะคะ ก็อธิบายให้ฟังว่าเขาจะให้พวกเราพักที่โรงแรมก่อนเขาจะจัดโรงแรมให้พวกเราพักแล้วก็ในขณะนั้นก็ให้คูปองอาหารให้เราไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารในสนามบินนะคะ หลังจากนั้นก็มารวมกลุ่มกันแล้วก็จัดกลุ่มนะคะให้เข้าห้องพัก เข้าห้องพัก เผอิญว่าคุณรตีได้เจอกับครอบครัวคนไทยครอบครัวหนึ่งนะคะ เป็นสามีภรรยาที่ยังหนุ่มสาวอยู่มีลูกเล็กๆอยู่2คน เขาบอกว่าเขาทำงานเป็นกุ๊กอยู่ที่ร้านอาหารไทยในเมืองคาร์ลสรัวประเทศเยอรมนีนะคะเขาก็ใจดีค่ะเขาก็เอาโทรศัพท์ของเขาให้เราโทรไปบอกคุณผู้ชายว่า ตอนนี้เราติดอยู่ที่กรุงโดฮาบินต่อไม่ได้นะคะคือคุณผู้ชายไม่ต้องมารอที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะก็ หลังจากที่โทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยทานอาหารทานอะไรเสร็จเรียบร้อย น้องครอบครัวนี้นะคะ น้องก็บอกว่า พี่ไปกับครอบครัวผมเพราะว่าถ้าเขาจัดโรงแรมยังไงเนี่ยเขาจะจัดให้ครอบครัวที่มีเด็กก่อนแล้วพวกเราก็ไปด้วยกันเป็นว่าครอบครัวเรามี5คน <laughs> นะคะเห็นไหมคะคนไทยไม่แล้งน้ำใจนะคะเราเจอคนดีคนมีน้ำใจ เสร็จแล้วก็เลย ไปเข้ากลุ่มกับน้องก็ใช่จริงๆค่ะเขาเรียกกลุ่มที่มีเด็กก่อนนะคะครอบครัวที่มีเด็กเราก็ไป นะคะทางโรงแรมก็จัดห้องให้นอนครอบครัวเรา5คนเขาให้3ห้องนะคะเขาให้3ห้องเพราะว่าเขาบอกว่าเรามี5คน แต่น้องคนผู้ชายบอกว่าเราเอาแค่2ห้อง นะคะเอาห้องไว้ให้คนอื่นดีกว่าเพราะว่ายังไงลูกก็นอนกับเราอีกห้องหนึ่งก็ให้คุณรตีนะคะ ก็เป็นว่าเราได้นอนพักค้างแรมค้างคืนที่โรงแรมฮิลตันที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะคะนั้นว่าติดอยู่ที่โรงแรมที่กรุงโดฮาเนี่ย3วันนะคะ ตลอดระยะเวลา3วันที่คุณรตีติดอยู่ที่กรุงโดฮานี่นะคะแล้วก็พักที่โรงแรม คือทางสายการบินเขาจ่ายหมดเลยนะคะ ค่าที่พักค่าอาหารเครื่องดื่มทุกอย่างนะคะ แล้วโรงแรมเขาจัดดีมากๆเลยค่ะ อาหาร3มื้อนะคะ จัดบุฟเฟ่ ชนิดว่าจัดเต็มเลยค่ะอาหารแบบอย่างดีนะคะอาหารทะเลอย่างเงี้ยสดๆเยอะๆนะคะจัดให้เต็มนะคะ แล้วพวกเราก็สามารถไปใช้สระว่ายน้ำไปใช้ฟิตเนสอะไรได้ตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นในช่วง3วันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันว่าเรามาเที่ยวกรุงโดฮานะคะและจากโรงแรมพวกเราก็ ไปเข้าไปในตัวเมืองนะคะไปในห้างสรรพสินค้าในตัวเมืองโดฮานะคะพวกเราก็นั่งแท็กซี่เข้าไป ก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะคะพักระหว่างทางคือไม่ซีเรียสก็คิดบวกนะคะในช่วงนั้นไม่มีทางเลือกค่ะทีนี้พอ3วันผ่านไปนะคะทางสายการบินแจ้งว่าพวกเราจะบินจากกรุงโดฮาไปที่ มิลานประเทศอิตาลีนะคะเพราะว่า ฝุ่นควันจากภูเขาไฟระเบิดนี่นะคะมันไปยังไม่ถึง <laughs> มิลานยังลงไม่ถึงอิตาลีนะคะ แต่บินไปแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยบินไม่ได้เพราะว่าฝุ่นควันเนี่ยครอบหมดแล้วนะคะครอบคลุมหมดแล้วทีนี้ก็เลย มีรถบัสค่ะมารับผู้โดยสารในเที่ยวบินเดียวกันนี้นะคะ ไปที่สนามบินโดฮาเพื่อที่จะบินต่อไปที่ มิลานประเทศอิตาลีนะคะพวกเรารออยู่ที่สนามบินนะคะนานพอสมควรค่ะประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะที่ไปรอที่สนามบิน ทาง พนักงานของสายการบินน่ะนะคะก็มาแจ้งผู้โดยสารทั้งหมดเลยค่ะว่าตอนนี้เราบินไปมิลานไม่ได้ละ เพราะว่าฝุ่นควันมันไปถึงมิลานแล้วนะคะเราต้องบินไปที่กรุงโรมนะคะก็สรุปว่าในวันนั้นพวกเราต้องบินจากโดฮาไปที่กรุงโรมประเทศอิตาลี นะคะพอไปถึงกรุงโรมแล้วนะคะเราจะไปต่อแฟรงก์เฟิร์ตได้ยังไงนะคะก็คือจากกรุงโรมไปที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยต้องนั่งรถบัสไปค่ะ <laughs> นะคะ 24 ชั่วโมงค่ะ 24 ชั่วโมงเต็มๆ จากกรุงโรมไปที่แฟรงก์เฟิร์ตด้วยรถบัสนะคะ ผู้โดยสารในเที่ยวบินนี้ ใช้รถบัส 4 คันนะคะ ก็วิ่งตามกันไปเป็นขบวนเลยค่ะนะคะ เขาก็มีจอดให้พักค่ะ ตามปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ย ก็จอดให้พักตามรายทางเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถึงแฟรงก์เฟิร์ตโดยสวัสดิภาพ แล้วคุณผู้ชายก็มารับคุณรตีค่ะ นั่นคือ ประสบการณ์ ที่คุณรตีได้พบเกี่ยวกับการเดินทาง แล้วก็ประทับใจนะคะ ประทับใจทั้งการจัดการของสายการบินที่ไม่ปล่อยให้พวกเราเคว้งคว้างลอยแพนะคะ จัด อย่างเร่งด่วนเลยจัดที่พักให้นะคะ และน้ำใจของครอบครัวคนไทยที่มอบให้กับคุณรตี ให้โทรศัพท์ทางไกลไปที่ประเทศเยอรมนีแล้วก็ให้เข้ากลุ่มกับครอบครัวเขาได้เช็คอินโรงแรมอย่างรวดเร็วนะคะ นั่นคือเหตุการณ์ที่ประทับใจที่คุณรตี ประทับใจจริงๆในการเดินทางรอบนั้นนะคะ ติด ฝุ่นควันบินต่อไม่ได้นะคะ และท่านอื่นๆล่ะคะ แล้วคุณมีเรื่องประทับใจอะไรคะ เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ เล่าให้กันฟังนะคะแชร์ลงใต้คอมเมนต์เลยค่ะนะคะ ขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่ให้กำลังใจคุณรตี เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะคะว่ามีเรื่องประทับใจอะไรอีกเกี่ยวกับการเดินทางและท่องเที่ยว ไปในที่ต่างๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ พบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ